เมื่อวานถ่ายแล้วทางนู้น ก็จะเข้ามาเดินไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง เดินไปเรื่อยๆนะครับ นะครับพี่น้องคลิปนี้ก็ นะครับพี่น้องคลิปนี้ก็ ออกกำลังกายกันนะครับ เดี๋ยวเขาอ่านกว่าหน่อยๆแล้วแต่เปิดไฟนะครับตลาดนี้ก็พี่น้องแถวนี้บอกให้ผมไป ถ่ายทำในตลาดมั่งสิตลาดถ่ายทำก็ดีนะครับบอกตลาดใหญ่ด้วยครับบอกเป็น นะครับพี่น้องคลิปนี้ก็ จะขอถ่ายทำอยู่กับที่นะครับพี่น้องอยู่ให้พี่น้องได้ชมวิว สวยๆงามๆนะครับเป็นทิวทัศน์ที่สวยงามมากเลยนะครับพี่น้อง กราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้อง มันจะมีเสน่ห์นะครับพี่น้อง ต้นตาลก็เหมือนต้นปาล์มชนิดหนึ่งนะครับพี่น้อง นะครับ ก็ออกกำลังกายกันนะครับ เดี๋ยวเขาอาจ วิวดู ความสวยงามของ สวนนะครับมันจะมีเสน่ห์ช่วงผมว่ามีมีต้นตาลนะมีเสน่ห์มากเลย โมงกว่าหน่อยๆแล้วแต่เปิดไฟนะครับตลาดนี้ก็พี่น้องแถวนี้บอกให้ผมไป ถ่ายทำในตลาดมั่งสิตลาดถ่ายทำก็ดีนะเขาบอกตลาดใหญ่ด้วยครับบอกเป็น นะครับพี่น้องคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่น้องสำหรับวันนี้นะครับและวันต่อๆไปสวัสดีครับพี่น้อง นะครับพี่น้องดูสิ มันเป็นวิวที่สวยงามภาพที่สวยงามนะครับพี่น้อง จะขอถ่ายทำอยู่กับที่นะครับพี่น้องอยู่ให้พี่น้องได้ชมวิว สวยๆงามๆนะครับเป็นทิวทัศน์ที่สวยงามมากเลยนะครับพี่น้อง กราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้อง ขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่น้องสำหรับวันนี้นะครับและวันต่อๆไปสวัสดีครับพี่น้องขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่น้องสำหรับวันนี้นะครับและวันต่อๆไปสวัสดีครับพี่น้อง ออกไปนั่งข้างนอกก่อนนะครับพี่น้อง นะครับนั่งในเก้าอี้ ออกกำลังกายกันนะครับ เดี๋ยวเขาอ่านกว่าหน่อยๆแล้วแต่เปิดไฟนะครับตลาดนี้ก็พี่น้องแถวนี้บอกให้ผมไป ถ่ายทำในตลาดมั่งสิตลาดถ่ายทำก็ดีนะเขาบอกตลาดใหญ่ด้วยครับบอกเป็น นะครับพี่น้องดูสิ มันเป็นวิวที่สวยงามภาพที่สวยงามนะครับพี่น้อง โมงกว่าหน่อยๆแล้วแต่เปิดไฟนะครับตลาดนี้ก็พี่น้องแถวนี้บอกให้ผมไป ถ่ายทำในตลาดมั่งสิตลาดถ่ายทำก็ดีนะเขาบอกตลาดใหญ่ด้วยครับบอก เป็นบุญมากๆเลยนะครับพี่น้องสำหรับวันนี้นะครับและวันต่อๆไปสวัสดีครับพี่น้องมันจะมีเสน่ห์นะครับ ต้นตาลก็เหมือนต้นปาล์มชนิดหนึ่งนะครับพี่น้อง นะครับ ไอผมนะครับ นะครับพี่น้องดูดูวิจะขอถ่ายทำอยู่กับที่นะครับพี่น้องอยู่ให้พี่น้องได้ชมวิว สวยๆงามๆนะครับเป็นทิวทัศน์ที่สวยงามมากเลยนะครับพี่น้อง กราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องวิวดู ความสวยงามของ สวนนะครับมันจะมีเสน่ห์ช่วงผมว่ามีมีต้นตาลนะมีเสน่ห์มากเลย ออกไปนั่งข้างนอกก่อนนะครับพี่น้อง นะครับนั่งในเก้าอี้ โมงกว่าหน่อยๆแล้วแต่เปิดไฟนะครับตลาดนี้ก็พี่น้องแถวนี้บอกให้ผมไป ถ่ายทำในตลาดมั่งสิตลาดถ่ายทำก็ดีนะเขาบอกตลาดใหญ่ด้วยครับบอกเป็น ไอผมนะครับ นะครับพี่น้องดูดูไอผมนะครับ นะครับพี่น้องดูดูวิวดู ความสวยงามของ สวนนะครับมันจะมีเสน่ห์ช่วงผมว่ามีมีต้นตาลนะมีเสน่ห์มากเลย นะครับพี่น้อง วันนี้นะครับพี่น้องดูสิตลาดก็ยังเปิดไฟไว้สว่างโล่เลยนะครับ มันเป็นหกโมง ออกกำลังกายกันนะครับ เดี๋ยวเขาอาจ วิวดู ความสวยงามของ สวนนะครับมันจะมีเสน่ห์ช่วงผมว่ามีมีต้นตาลนะมีเสน่ห์มากเลย เมื่อวานถ่ายแล้วทางนู้น ก็จะเข้ามาเดินไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง เดินไปเรื่อยๆนะครับ นะครับพี่น้อง วันนี้นะครับพี่น้องดูสิตลาดก็ยังเปิดไฟไว้สว่างโล่เลยนะครับ มันเป็นหกโมงผมนะครับ นะครับพี่น้องดูดูวิ